โรงเรียนบ้านสามเพียแสนจำปา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายโสธรเขตหนึ่ง โครงงาน บัวลอยใบเตย ผู้จัดทำโครงงาน นักเรียนชั้นอนุบาลปีที่สองและสาม ครูที่ปรึกษา นางสาวมนัชยาศรีเนตร ระยะเวลาในการจัดทำ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ ถึง สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
สวัสดีครับ
เด็กๆคะวันนี้พวกเราจะไปไหนกันคะ
ไปดูต้นใบเตยครับ
ไปกันเลย
ที่มาของโครงงาน นักเรียนได้เรียนรู้หน่วยการจัดประสบการณ์เรื่อง เศรษฐกิจพอเพียง โดยนักเรียนได้ทำกิจกรรมสำรวจแปลงเกษตรของโรงเรียน สิ่งที่นักเรียนพบเห็นระหว่างการเดินสำรวจคือ พืชผักหลากหลายชนิดในแปลงเกษตร ซึ่งเชื่อมโยงกับชีวิตประจำวันของนักเรียน และเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้ค้นหาคำตอบในการเรียนรู้ ครูจึงตั้งคำถามขณะที่นักเรียนสำรวจแปลงเกษตรว่า เด็กๆรู้จักผักชนิดใดบ้าง และเริ่มสนทนาเกี่ยวกับพืชผักที่นักเรียนสนใจ โดยพืชผักที่นักเรียนให้ความสนใจมากที่สุดคือ ใบเตย เนื่องจากใบเตยนั้นมีกลิ่นที่หอม และนักเรียนคุ้นเคยกับการทานขนมไทยที่มีกลิ่นใบเตย และมีสีเขียว ขั้นที่หนึ่ง ตั้งคำถามเกี่ยวกับปรากฏการณ์ธรรมชาติ จากการสนทนาและตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับใบเตย พบคำถามที่เด็กสงสัยและต้องการหาคำตอบมากที่สุด คือ ใบเตยทำขนมอะไรได้บ้าง มีวิธีการทำอย่างไร ขั้นที่สอง รวบรวมความคิดและข้อสันนิษฐาน ครูและนักเรียนร่วมกันรวบรวมวิธีการหาคำตอบ ศึกษาข้อมูลจากการสืบค้นในห้องสมุด สอบถามครู ผู้ปกครอง และดูสื่อออนไลน์ จากการรวบรวมข้อมูล เด็กๆได้ทราบว่า ใบเตยนำไปทำขนมได้หลายอย่าง เช่น ขนมบัวลอย ขนมเปียกปูน ขนมชั้น ขนมตะโก้ และอื่นๆอีกมากมาย อีกทั้งยังมีวิธีการทำที่หลากหลาย ทั้งการต้ม การนึ่ง การทอด และการกวน ขั้นที่สาม ทดสอบและปฏิบัติการสืบเสาะ ครูและนักเรียนทดลองทำขนมบัวลอย โดยมีครูวิทยากรคอยแนะนำขั้นตอนวิธีการทำขนมบัวลอย เด็กๆช่วยกันลงมือทำ และสามารถบันทึกผลที่ได้จากการทดลองทำด้วยตนเองได้ดังนี้ ครูและเด็กๆช่วยกันคั้นน้ำใบเตยและนำมาผสมแป้ง จากนั้นปั้นแป้งให้เป็นลูกกลมๆ โดยเด็กๆสังเกตที่ครูทำและทดลองทำด้วยตนเอง นำแป้งที่ปั้นไว้ไปต้มให้สุกและนำไปแช่น้ำ ต้มน้ำกะทิแล้วเติมน้ำตาล ใส่เกลือเล็กน้อย สุดท้ายนำแป้งที่ต้มแล้วมาใส่กับน้ำกะทิ เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ขั้นที่สี่ สังเกตและบรรยาย เด็กๆร่วมกันสรุปและบรรยายจากการชิมและการสังเกต
อร่อยไหม
อร่อย
หวานพอดีไหม
หวานไม่เยอะ
อ่ะอร่อยยังไง
อร่อยหวานเจี๊ยบ
เออ
ขั้นที่ห้า บันทึกข้อมูล เด็กๆช่วยกันบันทึกผลและวาดแผนผังความคิด ขั้นที่หก สรุปและอภิปรายผล จากการนำเสนอผลที่ได้จากการสืบค้นข้อมูลและการทำบัวลอย ทำให้เด็กๆสรุปได้ว่า ใบเตยสามารถนำมาทำขนมได้หลายอย่าง อีกทั้งใบเตยยังช่วยให้ขนมนั้นมีกลิ่นหอม และมีสีสันน่าทานมากยิ่งขึ้น